สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม มาดูหน่อข่าครับผม ข่าออกหน่อ โอ้ออกเยอะเลยพี่น้อง นี่ครับผม ข่าใหญ่ครับผมข่าใหญ่ มาส่องด้วยกันครับผม ออกหน่อเพียบเลยพี่น้อง ออกหน่อเยอะเลยครับพี่น้อง ดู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  โอ้ นี่ครับผม มาส่อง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  มองเห็นไหมครับผม ครับผมส่องส่อง มาส่องมาส่องด้วยกันครับผม นะครับผม นี่ครับผม ด้านนี้ก็มีครับผมด้านนี้ก็มี นี่ครับผม หน่อข่า มองเห็นไหมชัดไหมครับผม ชัดเจนไหมครับ มาดูอีกมาดูอีก นี่ครับผม มาดูทางนี้ทางนี้ทางนี้ ผมนอคานอคา ออกแล้วครับผม นี่ครับ ปลูกใหม่ครับผมปลูกใหม่ โอ้นี่ครับผม ผมก็ทำ เป็นบ่อ ปูนนะครับผม ดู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 พี่น้อง ครับผม ครับผมทำเป็นบ่อปูนอย่างนี้ครับผม เห็นไหมครับพี่น้อง เห็นชัดไหมครับ ครับผม ตะไคร้ก็มีครับผม ตะไคร้ก็มีครับผม ครับผม ผมมาดูด้วยกัน บรรยากาศดีไหมครับพี่น้อง นี่ก็ต้น ตำลึงนี่พี่น้องปลูกไว้นี่ พันขึ้นกับต้นไม้ โอ้ยเดี๋ยวก็ได้กินใส่ต้มมาม่าพี่น้อง ขอบคุณครับพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านนะครับ ผู้แวะเข้ามาชมด้วยกัน บรรยากาศ หน้าป้อมนะครับผม นี่ก็มีกล้วยอีกด้วยพี่น้อง กล้วย โอ้ย สุก กล้วยสุกแล้วมั้งพี่น้อง โอ้ สุกคาเครือ เขาแก่ขนาดนี้จุงเลย แก่จนสุกคาเครือเลยพี่น้อง มองเห็นชัดไหมครับผม นี่ครับ มีลูกหนึ่งครับแก่ โอ้ย สองลูกนะครับ อยู่ฝั่งนู้นก็มีครับลูกหนึ่ง สองลูกแล้วแก่ โอ้ กล้วยปลูกเองไงครับผม ครับผม โอ้ พี่น้อง ดู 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 โอ้ สุกคาเครือ พี่น้อง สุกคาเครือ นี่ นี่ นี่ครับผม โอ้ ตัดได้ตั้งแต่วันเนี้ย นู่นข้างบนก็สุกอีกครับผม โอ้ นู่น กล้วยแฝด แฝดนะครับผม โอ้ นี่แหละครับพี่น้อง มองเห็นชัดไหมครับผม นี่ครับ สุกคาเครือครับผม สุกแล้ว กล้วยผมสุกแล้วครับผม ผมก็นึกว่ากล้วยอ่อนนะเนี่ย กล้วยแล้งเนาะพี่น้อง โอ้ สุก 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 วันนี้จะตัดกล้วยแล้วพี่น้อง มีการตัดกล้วยแล้ววันนี้ โอ้ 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 ปลูกเล่นๆ ได้กินลูกจริงๆ เนาะพี่น้องเนาะ ผมก็นึกว่า โอ้ ผมก็นึกว่ายังอ่อนเนี่ยนะพี่น้อง ยังตัดไปตำอยู่ เมื่อ 5-6 วันน่ะ ตัดไปตำ วันนี้สุกคาเครือแล้ว โอ้ เดี๋ยวต้องตัดกล้วยแล้วเนาะพี่น้อง แบบนี้เนาะ ต้องทำคลิปตัดกล้วยอีกแล้ว อีกสักคลิปหนึ่งละแบบนี้ มันต้องตัดให้ถูกวิธีนะพี่น้อง ตัดกล้วย ตัดไม่ถูกวิธีก็กล้วยหักลงมาเละหมดเลยครับพี่น้อง ขอบคุณนะครับพี่น้อง ขอบคุณทุกท่านครับผม นี่ครับผม สวนข่าก็ที่ถ่ายเมื่อกี้นี่นะครับผม ครับผม ก็มีต้นถั่วแฮนะครับ หมากถั่วแฮ อยู่ทางด้านข้างนี้ก็มีนะครับผม ก็มีต้นถั่วแฮนะครับผม นะครับ เขายังไม่เป็น ยังไม่ออกลูก อ๋อ กล้วยสุกวันนี้ ขอบคุณทุกท่านนะครับ มาแวะมาเยี่ยมชม ในช่องของดาวสตูดิโอนะครับผม ครับผม จบเร็วครับผม โอ้ย ขอบคุณครับผม